โอ้ยซื้อเองเป็นเว้ย ฮะ ซื้อเองเหรอ อยู่ที่ไหน
ที่มาเลตึกแฝด ปีปีนัง
ไม่ใช่ ตึกพีโทนัสทาวน์
ปีโดน คนลง แม่คนลงเม็ดแล้ว
จริงเหรอ
เมื่อกี้มันโดนตึ้งเต็มเต็มเลย
ลืมเลยเหรอ
ได้ทางอ่ะ
เอ่อในส่วนของการขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็คือ จะมีไกด์มาเลนะครับไกด์อาฮาซันของเราเนี่ยคือจะพาไป แล้วก็เราจะไปข้างบนครับอย่างที่ได้ครับเพราะเราจะไปนั่งเวลาข้างบนนะครับข้างบนมีอะไรบ้างครับส่วนใหญ่เราจะเป็นห้างแล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับ
สี่
มันมี โอ้ย นี่นักประเดิม
เขามีชาร์จแบตด้วย
หมอกเหมือนเดิมเลย
อ่ะ หวย
จำแล้วมันไม่เย็น
อืม มันเที่ยงแล้ว
นี่ช่องนี้ช่วงเนี่ยรุดแล้วก็ลงเลยนะนี่ลงแล้ว
เดี๋ยว
มันต้องกลัวตรงนั้นว่ามันมี อ๋อวัด
วัดจีน
วัดเขาของประเทศจีน
วัด
บันไดนี่พอได้ขึ้นได้นะ
จีนนี่ประเทศ
มีประเทศจีนไม่ได้ร่วมมือกับประเทศไทยนะ
ร้อนได้เลื่อนใช่ไหมนะ
เอาไม่ได้ลงมือนะ
ไทยไทยมันเลยให้
ไอ้นี่เล่นมั่วจัง
ไม่ได้จับมือนะ
แบนเลย ให้
น่าได้เลื่อน
ให้ยัง
อ๋อนู่นเนี่ยเล่น
นะคน
ดูหมอกสิอุ้ย
ในมีคนอ๋อนี่ไงลงลงมาวัดนี่ไง
หมอกสวยมาก
ถ้าเราลงท่านี้นะเดินมานี่
เอ้ยกวาง
อุ้ยหมอก
เอ้ยกวางกวาง
นี่ได้เลื่อน
นี่นี่เดินเดินมานี่
มันมีเข้าตรงนั้นมันสุ่มกวาง
อ๋อมาวัด
นี่
กวาง
นี้นะ
ครับลงมาแล้วถึง
นู่น
แต่นี่ว่าไม่ใช่ได้เลื่อนนะ
ตูนน้ำลายก่อนตอนนี้
อ๋อ
โอ้ถ้าเดินพอได้เดิน
ลืมไป
อ่า
หมอกมาก
นู่นดูไปข้างหลังตัว
ภูเขา
มองเลยกว่า
แม่แม่
มองไปข้างหลัง
แม่นั่นคืออะไรอ่ะ
นู่นหลีข้างหลังนู่น
อืม สูงเกินเสียว คนแบบตัวเท่ามด อ้าว น้องอยากดูข้างหลัง <laughs> กลัว กลัวความสูงโคตรสูง ไอซิง โอ้ โหน่ารักนะ เกียร์
แม่ลูก
แม่ว่าสามร้อยบาทสามสี่ร้อยเนี่ย
จริง
หกสิบลิงกิต
เฮ้ยแล้วตัวนี้
สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าบาท นี่ตัวตัวนี้สี่ร้อยกว่าบาท
นี่ ดาว
ตัวนั้นสี่เก้า
ว้าย
ห้าเจ็ดสามห้าสามห้าเราสามร้อย สามร้อยหกสามร้อยเจ็ด
ยังรอจบเลย
แพงมาก อันนี้เรามาดูราคา
ไม่ไม่
เรามาดูราคา
มาก
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดคูณเจ็ดได้เท่าไหร่
ไม่คิดว่าคนนั้นเป็นเจ้าของร้านก็อยู่แล้วคนนั้น
ไม่ใช่